ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ผมจะได้มาเจอน้ำท่วมนะครับ อยู่ทางบ้านของน้องบ่าวนะครับ อยู่ภาคเหนือของลาวนะครับ หรือว่าอยู่ซำเตอนะครับ อยู่แขวงหัวฟันครับทุกคนครับ โอ้โห ผมไม่เคยเจอครับ นี่ก็คือเป็นหมู่บ้านทางแม่ผมอยู่นะครับ หรือว่าญาติพี่น้องผมอยู่นะครับ อันนี้ก็เกิดแต่น้อยจนโตนะครับ หรือว่ารุ่นปู่ย่าตายายนะครับ ก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับทุกคนครับ แต่ว่าเส้นนี้มันคือเป็นแม่น้ำซำนะครับ แล้วมันมีเขื่อนด้วยนะครับ ที่เขาเพิ่งทำเขื่อนขึ้นมา แล้วมันก็มาเจอเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้ขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าประชาชนนะครับ เดือดร้อนทั้งหมู่บ้านเลยทุกคน เดือดร้อนยังไม่พอนะครับ ยังไม่มีข้าวกินอีก แล้วยังไม่มีเฮือนอาศัยให้อยู่อีกนะครับ จะมาตั้งตัวอีกทีหนึ่ง ผมบอกเลยว่าอาศัย ก็เส้นนี้ก็เป็นน้ำซำนะครับ เขาเอิ้นว่าน้ำซำครับทุกคนครับ พอฝนตกหนักมากครับ แล้วเขาก็ปล่อยเขื่อนลงมาเลย ผมบอกเลยว่านาชาวบ้านที่เขาทำไปนะครับ ก็ผลกระทบเสียหายหมดเลยทุกคนครับ แต่ข้าวนานี่บอกเลยครับ ไม่เหลือนะครับ ขนาดบ้านประชาชนอยู่บนภูเขาขนาดนี้นะครับ ตามห้วยริมน้ำนะครับ ที่อาศัยทำมาหากินไปกับแหล่งน้ำนี้ ก็ไม่เหลือเลยทุกคนครับ ผมบอกเลยครับ ไฟฟ้าก็ดับนะครับ แถมน้ำก็ท่วมบ้านอีก ยังไม่มีบ้านอยู่เลยครับ ที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็มีแค่กี่หลังเองว่ายังไม่ท่วมนะครับ อยู่ตรงที่หน้าถนนทุกคนครับ อยู่เมืองซำใต้นะครับ อยู่แขวงหัวพันครับทุกคนครับ ผมก็บอกเลยว่า ผมเห็นแล้วนี่ยังสงสารนะครับ อันนี้ก็คือทางบ้านเกิดของแม่ของข้อยทุกคน โอ้ย ข้อยก็บ่ได้อยู่บ้านนี้ดอกครับ แต่ว่าข้อยได้ไปเห็นอยู่บ้านของเพิ่นนี่ติดแม่น้ำซำนี่แหละครับ ประชาชนก็อาศัยหากินปูปลาหอยนี่ก็เลี้ยงอาชีพตัวเองนี่ก็คืออยู่กลางแม่น้ำนี่แหละทุกคนครับ บ้านเรือนของประชาชนก็ติดอยู่ข้างแม่น้ำทุกคนครับ แต่ว่าแม่น้ำนี่ก็อยู่ไกลเด้อครับ แต่ว่าฝนตกน้ำมันขึ้นหลายทุกคนครับ โอ้โห ทุกคนครับ เริ่มมันพายุเข้านี่แหละ มันก็ทำให้นาประชาชนน้ำท่วม เฮือนประชาชนน้ำท่วมไปเลยครับ บางเฮือนนี่ก็ไหลไปกับน้ำเลยครับทุกคนครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นทุ่งนานะครับ ก็คือบ่ยังเห็นแต่เขาเลยทุกคนครับ เห็นเป็นน้ำเลยครับ น้ำนี่ขึ้นมาสูงเป็น 10 เมตรนะครับ โอ้ ผมบอกเลยว่าแม่น้ำนี่ก็ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ว่าหลายปี 5 ปีมาแล้วทุกคนนะ มันบ่เคยท่วมแบบนี้ครับ ตั้งแต่เขาสร้างเขื่อนมาได้ 2 ปีกับปีนี้แหละทุกคนครับ ปีที่แล้วนี่เขาสร้างเขื่อนขึ้นมาเสร็จพอดีครับ ก็นาชาวบ้านอยู่เลียบน้ำนะครับ ก็คือมันเกื่อนมันเซาะไปหมดแล้วครับ มาปีนี้นะครับ เขาได้ใช้ไฟฟ้าแล้ว ฝนพายุเข้าน้ำท่วมนะครับ หรือว่าฝนตกลงมาอย่างหนักครับ ทำให้นาประชาชนนะครับ ที่อยู่ไกลส่ำใดก็แล้วแต่ครับ บ่เหลือครับทุกคนครับ คันว่าผู้ใดอยู่สนามเนาะ หรือว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่กลางทุ่งนา ผมบอกเลยว่า ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ที่บ่ได้ยกย้ายเลยครับ เพราะน้ำมันมาทีเดียวเลย แบบเอากันบ่ทันครับทุกคนครับ น่ากลัวหลายครับน้ำนี่ ผมบอกเลยว่าประเทศลาวเนาะ หรือว่าทางบ้านของข้อยนี่บ่เคยเห็นน้ำท่วมจักเทื่อ เคยเห็นแต่ข่าวในช่อง 7 หรือว่าทางประเทศไทยที่เขาลงข่าวว่าอยู่ไทยน้ำท่วมนะครับ บ่คิดบ่ฝันว่าทางบ้านของน้องบ่าว หรือว่าทางซำเหนือนะครับ มีเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมาแบบนี้ได้ทุกคนครับ เบิ่งครับ โอ้ย น่าอีตนครับทุกคนครับ ข้อยเห็นแล้วข้อยอยากจะร้องไห้ครับทุกคนครับ บ่น่าเชื่อครับว่าอยู่เป็นหมู่บ้านภูเขาแต่ก็ยังน้ำท่วมเป็นทะเลสาบแล้วทุกคน นี่ครับ ประชาชนนะครับ อันนี้ก็คือแบบเห็นแค่กี่คนเองทุกคนครับ แต่ข้อยก็ยังบ่ฮู้ว่ามีผู้สูญหายบ่ หรือว่ามีผู้เสียชีวิตกับน้ำท่วมน้ำขึ้นมานี่บ่ครับ ข้อยก็บ่ฮู้นะทุกคนครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี่ก็บอกเลยว่าประชาชนเดือดร้อนหลายนะครับ มีคนก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ เพราะว่ายังบ่เคยเจอทุกคนครับ แต่ว่าข้อยมาอยู่ไทยเนาะ ข้อยก็เคยเห็นอยู่ว่าอยู่ไทยน้ำท่วมหลายครับ มันดูแล้วมันน่ากลัวทุกคนครับ พอมาเจอบ้านตัวเองแท้ๆ ครับ วันนี้แหละทุกคนครับ ผมบอกเลยว่า โอ้ ลำบากครับเนี่ย ไฟฟ้านี่บอกเลยครับ ใช้บ่ได้ทุกคน เสาไฟก็หักบางทีนะครับ เดี๋ยวไฟฟ้าก็ดับแล้วนะทุกคน ผมบอกเลยว่าเป็นเดือนนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับ กว่าไฟจะมานะครับ เดี๋ยวทางรถเส้นนี้อยู่ทางซำเตอนะครับ ผมบอกเลยว่าไปบ่ได้แล้วครับทุกคนครับ คันว่าคนลาวเฮาเบิ่งอยู่เนาะ หรือว่าคนทางบ้านเฮาเนาะ ก็ลูกหลานผู้ใดมาเฮ็ดงานอยู่ทางเวียงเนาะ ก็ห้ามกลับบ้านเลยทุกคนครับ เพราะว่ากลับไปบ่ได้ครับ ช่วงนี้ครับทุกคน ทางรถมันเจือนครับ แล้วก็ทางรถมันขาดแล เบิ่งบ้านเพิ่น เฮือนเพิ่นนะทุกคน ข้อยเห็นแล้วข้อยน้ำตาสิไหลครับทุกคนครับ จมปิ๊บกับตาครับ บางเฮือนบางตูบนี่ก็คือแบบไหลไปกับน้ำเลยทุกคน อันนี้ก็คือแบบอยู่ทางบ้านของแม่ข้อยทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าน่ากลัวหลายครับ น้ำท่วมนะครับ ภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยครับ แต่ก็ธรรมชาติแด่ทุกคนครับ พอเขาปล่อยเขื่อนลงมานี่เท่านี้เลยครับทุกคนครับ คือไปกับพริบตาเลยทุกคนครับ บ่ทันอีหยังเลยครับ ประชาชนก็ได้อยู่ส่ำนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่เลยทุกคน โอ้ย ก็คือเป็นเพจนี่ก็คือเป็นคนทางข้อยฮู้จักนี่แหละครับ หรือว่าเป็นเพื่อนของข้อยที่เขาส่งมาให้ข้อย ผมบอกเลยว่าลำบากหลายครับ นี่ครับ ขนาดขนข้าวใช้รถต๊อกๆ นะครับ หรือว่าใช้รถไถนี่แหละครับ รีบหนีนะครับ เป็นฮ้านเหล้านะครับ อยู่แคมทางนี่หลากหลายเลยครับ ผู้ใดหนีรอดก็คือรอดนะครับ เอาชีวิตรอดไว้ก่อนครับ เฮือนสิ่งของนี่ก็คือเอาไว้ทีหลังครับ ให้มันไหลไปกับน้ำเลยครับ เพราะเอาไปบ่ทันหรอกทุกคนครับ น้ำมันมาแรงครับ มันมาเร็วมากครับทุกคนครับ เฮือนที่รอดนะครับ ก็คือเฮือนติดอยู่หน้าถนนนะครับ มันอยู่สูงครับ เฮือนอยู่ข้างล่างไปเลยนี่ก็คือบ่รอดนะทุกคนครับ มีบางเฮือนนะครับ มันก็จมนะครับ มีบางเฮือนก็ไหลไปกับแม่น้ำเลยทุกคนครับ โอ้ย ข้อยเห็นแล้วนะ น่าอีตนเนาะทุกคน เฮือนชาวบ้านชาวเฮือนนี่คือแบบไหลไปกับน้ำเลยทุกคนครับ ไฮ่นานี่บอกเลยว่าบ่เหลือแล้วทุกคนครับ บ่คิดว่าจะมาเจอทางบ้านของน้องบ่าวทุกคนครับ โอ้ ข้อยยังบ่ฮู้นะครับว่าจะมีหน่วยเด้อสิเข้ามาช่วยเหลือบ่ครับ แต่ว่าอยู่ตอนนี้ข้อยบอกเลยว่ามีแต่ประชาชนนะครับ หรือว่ามีแต่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ ที่เขาช่วยเหลือด้วยตัวเองนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าบ่มีผู้ใดเข้ามาช่วยเหลือหรอกครับทุกคนครับ มันเป็นจั่งซี้ครับ มันเป็นแนวนี้ทุกคน โอ้ ในต้นนี้ครับ เฮือนประชาชนครับ มันเป็นเฮือนติดอยู่ในภูเขาทุกคนครับ แต่ว่าเจอเหตุการณ์น้ำท่วมครับ เป็นทะเลสาบเลย ข้อยก็ยังบ่เคยเจอ บ่เคยเห็นแนวนี้ทุกคน นี่เลยครับ บางเฮือนนี่ยังเห็นแต่หลังคาทุกคนครับ บางเฮือนนี่ไหลไปแล้วทุกคน ไฟฟ้าใช้นี่บอกเลยว่าบ่มีแล้วทุกคนครับ บ่เป็นห่วงแล้วไฟฟ้าครับ เป็นห่วงคืนนี้ว่าเขาจะเฮ็ดหยังกินนะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์วันที่ 22 นะทุกคนครับ ฝนตกแป๊บเดียวเองทุกคน ขนาดนี้เลยอะ วันนี้วันที่ 23 เลยทุกคนครับ ข้อยสิเอาลงคลิป โอ้ ทุกคนครับ บ้านอ้ายนะครับ บ้านน้องเมืองเพิ่นนะครับ อยู่ทางบ้านของน้องบ่าวนะทุกคนครับ อยู่เมืองซำเตอนะ หรือว่าอยู่แขวงหัวพันครับทุกคนครับ อยู่ทางบ้านของน้องบ่าวนะครับ นี่ครับ เกิดแต่น้อยมาข้อยก็ยังบ่เคยเห็นน้ำท่วมจั่งนี้จักเทื่อนะครับ ทางบ้านของน้องบ่าวนะทุกคนครับ เคยเห็นแต่อยู่ในประเทศไทย เคยเห็นแต่ข่าวนะครับ ว่าอยู่ไทยน้ำท่วมนะครับ บ่คิดบ่ฝันว่าจะมาเจอทางบ้านของน้องบ่าวว่ามีน้ำท่วมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสายน้ำซำนะครับ ยามหน้าแล้งนะครับ มันก็แทบจะบ่มีน้ำเลยครับ ยิ่งเขาสร้างเขื่อนด้วยทุกคนครับ ปัจจุบันนี้ แต่ว่าบ่น่าเชื่อครับ ยิ่งฝนตกแค่แป๊บเดียวนะครับ เป็นพายุเข้ามา ผมบอกเลยว่า เบิ่งแล้วหดหู่ใจหลายครับทุกคนครับ น้ำท่วมแป๊บเดียวเองครับ โอ้โธ่ เบิ่งครับ เฮือนเพิ่นนะครับ ติดอยู่ข้างทางนี่ก็คือแบบยังรอดนะครับ ว่าลงไปหลุมนิดนึงคือแบบเห็นเป็นน้ำแล้วทุกคนครับ บ่น่าเชื่อครับ อันนี้คืออยู่ลาวนะครับ อยู่ฝั่งลาวนะครับ อยู่ประเทศลาวครับ อยู่ภาคเหนือของลาวด้วยนะครับ นี่เลยครับ โอ้ย ต้นหลายทุกคนครับ อันนี้ก็คืออยู่ทางบ้านของแม่ของข้อยทุกคนครับ หรือว่าข้อยเคยไปอินนะครับ ข้อยเคยไปอยู่นำครับแถวนี้นะครับ ข้อยฮู้จักดีครับทุกคนครับ บ่คิดครับว่ามันจะท่วมนะครับ มันบ่ได้แบบอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ หมู่บ้านนะทุกคนครับ มันอยู่ไกลครับ แต่ว่ามันเป็นแบบตีนภูอะทุกคนครับ มันแบบเป็นสโลปลงไปนะครับ แล้วก็มีบ้านผู้คนนะครับ มันอยู่สูงนะครับช่วงนี้นะครับ บ่คิดว่ามันจะท่วมขึ้นมาขนาดนี้ทุกคนครับ คำว่าผู้ใดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ตามทุ่งนานะครับ หรือว่าอยู่ตามแคมน้ำนี่ ข้อยบอกเลยว่าบ่เหลือแล้วครับ นั่นครับ ข้อยบ่ฮู้ว่ามีผู้คนที่สูญเสียไปบ่ครับ หรือว่ามีสูญหายบ่ครับ ข้อยยังบ่แน่ใจเลยครับทุกคนครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงอันทุกคนที่เขาเลี้ยงไว้อยู่กลางไฮ่กลางนานะครับ นี่เลยครับ บ่น่าเชื่อนะครับ ข้อยก็ยังบ่แน่ใจนะครับ นี่ก็คือเป็นเพื่อนนะครับ ที่เขาส่งคลิปมาให้เบิ่งว่านี่ก็คืออยู่ทางบ้านเฮานะครับ ว้าโธ่ทุกคน คำว่าข้อยยังอยู่บ้านก็เจอเหตุการณ์จั่งซี้แหละทุกคนครับ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ข้าวกินบอกเลยว่าบ่ยังมีแต่เฮือนอยู่ทุกคนครับ กินข้าวก็ยังบ่ฮู้ว่าจะกินอยู่ไสแบบนี้ครับ ช่วยเหลือบ่มีผู้ใดช่วยเหลือเฮาหรอกครับ มีแต่พี่มีแต่น้องอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับทุกคน ว้าโธ่ ยังมีแต่เฮือนที่รอดอะ อยู่ในข้างทางหน้าถนนเอง เฮือนที่ไม่รอดก็คืออยู่หลุมอะทุกคนครับ อยู่หลุมเลยครับ ก็คือบ่รอดเลยทุกคนครับ เฮือนคือแบบไหลไปกับน้ำแล้วครับ นาเฟิ่นนี่บอกเลยว่าบ่เหลือแล้วทุกคนครับ นากว้างๆ ครับ ช่วงนี้นากำลังงามกำลังสวยครับ บอกเลยว่าจมพริบกับตาครับทุกคนครับ ปีนี้สิเอาหยังมากินทุกคน เบิ่งนะครับ โอ้ย น่าอีตนหลายครับ ทางบ้านของน้องบ่าวนะทุกคนครับ ข้อยก็บ่เคยคิดว่าจะมาเจอแบบนี้นะทุกคน ป๊าโธ่ ฝนตกเยอะแยะเลยครับ ฝนตกหนักหลายครับ แบบนี้แหละครับ อยู่ทางบ้านของน้องบ่าวอะ ส่วนมากจะเป็นเฮือนไม้นะครับ เฮือนไม้แล้วก็เป็นเฮือนสูงๆ แบบนี้แหละครับทุกคนครับ แต่ว่าเฮือนไม้เฮือนสูงแล้วแต่นะครับ พอน้ำมันขึ้นมาเนาะ มันก็คือไหลยกไปเลยนะทุกคนครับ เขามาทางซำเตอนะครับ เขาก็จะมีเฮือไม้แบบนี้นะครับ ที่เขาใช้กัน เพราะมันเป็นแม่น้ำใหญ่เลยทุกคน เพราะว่าสองฝั่งอะก็จะมีเป็นนาทุ่งนานะครับ แต่มันบ่เหลือแล้วทุกคนครับ เห็นต้นมะพร้าวไกลๆ นั่นบ่ครับ มันคือยังมีเฮือนอยู่นะครับ แต่ว่าบางเฮือนมันเป็นเฮือนไม้เนาะ ที่ติดอยู่กับพื้น แต่ว่าบ่ได้ยึดเสาปูนขึ้นมาทุกคน มันคือแบบติด มันคือแบบวางไว้เฉยๆ นะทุกคนนะ ปลูกไว้เฉยๆ ครับ พอน้ำมันขึ้นมาครับ มันก็ยกเฮือนไปหมดทั้งหลังเลยทุกคน อันนี้แหละครับ บ้านทางแม่ของข้อยอยู่ทุกคนครับ ข้อยบ่คิด ข้อยบ่น่าเชื่อนะครับ บ้านนี้บ่ได้แบบอยู่ต่ำๆ นะครับ มันอยู่สูงนะครับ แล้วก็อยู่ไกลจากแม่น้ำเลยทุกคนครับ ข้อยบ่คิด ข้อยบ่เชื่อว่ามาเห็นมื้อนี้นี่คือแบบน้ำนี่เกือบติดถนนเลยทุกคนครับ พอติดถนนนี่เลย ผมบอกเลยว่าเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านนะครับ มีหมู่บ้านนี่ครับ มีหลายหมู่บ้านนะครับ ที่ติดกับแม่น้ำนะครับ ที่ข้อยยังบ่ฮู้นะครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใดเหตุการณ์นะครับ นี่ครับ โอ้โห ทุกคน บ่น่าเชื่อนะครับ สิเอาหยังมากินแต่ละมื้อทุกคนครับ กว่าน้ำจะลด กว่าน้ำจะลงนะครับ โอ้โห มีเขื่อนอยู่ไกลนะครับ เขื่อนที่เขาเพิ่งสร้างมาได้แค่ 2 ปี 3 ปีเองทุกคนครับ เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ โอ้ ทุกคนครับ บ่น่าเชื่อครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือจุบน้ำแล้วครับ น้ำขึ้นมากลางถนนแล้วทุกคนครับ ลึกขึ้นมากลางทางแล้วครับ ป๊าโธ่ คำว่าผู้ใดสิกลับบ้านนี่ ข้อยบอกเลยว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ ดูเหตุการณ์ทางบ้าน โทรหาเพื่อนฝูงหรือพ่อแม่ทางบ้านก่อนว่า ให้ลูกกลับไปได้บ่ หรือว่าให้ญาติกลับไปได้บ่เนาะ คันว่ากลับไปบ่ได้ อย่าเพิ่งกลับนะครับ ทางรถมันขาดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ปรับปรุงเส้นทางนี่บอกเลยครับ ยังนานนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเดือนนะครับทุกคน นี่ครับ ทางรถนะครับ นี่ครับ ทางลงนะครับ ทางลงอีกบ้านหนึ่งนะครับ หรืออีกเฮือนหนึ่งครับ ยาวๆ ลงไปเลยทุกคนครับ แต่ว่ามันบ่เหลือแล้วทุกคน มันหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ แต่ก็อยู่ไกลแม่น้ำเลยทุกคนครับ บ่น่าเชื่อครับ คือแบบจมพริบกับตาเลยทุกคนครับ นี่ครับ โอ้ ทุกคน ยังเห็นมีแต่ต้นไม้อะทุกคนครับ ที่ยังอยู่ครับ ถ้าเป็นเฮือนนี่คือไปแล้วทุกคนครับ ยังมีแต่เมี่ยงนะทุกคน ป๊าโธ่ เป็นทะเลสาบเลยทุกคนครับ ทุกคนเห็นภูเขาสูงๆ ไปไกลฝั่งนู้นบ่ครับ ก็คือแบบมันเป็นทะเลสาบใหญ่ๆ เลยครับ ที่แบบน้องบ่าวก็ยังบ่คิดว่ามันจะท่วม เพราะว่ามันหนักขนาดนี้อะทุกคนครับ ป๊าโธ่ สิตายบ่ทุกคนครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ
อยู่ทางบ้านผมนะครับ หรือว่าอยู่ฝั่งลาวนะครับ โอ้โห ไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมเลยสักครั้งหนึ่งในชีวิต เคยเห็นมีแต่น้ำป่านะครับ ไหลหลากหรือว่าน้ำนองนะครับ ไม่เคยเจอพบกับตัวเองนะครับ วันนี้นี่คือเจอนะครับ เป็นบ้านญาติพี่น้องนะครับ หรือว่าเป็นบ้านเพื่อนเขาอยู่ทางแขวงหัวฟัน เมืองซำเตอนะครับ โอ้ย ผมเลยเห็นนะครับ ทุกคนครับ ดูสิครับ เป็นทะเลสาบแล้วอะทุกคนครับ เป็นหมู่บ้านกว้างและใหญ่มากเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ไกลแม่น้ำด้วยนะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ ไกลมากครับแม่น้ำนะครับ แล้วก็อยู่สูงเลยนะครับ บ้านเรือนนะครับ แล้วแม่น้ำยังขึ้นมาขนาดนี้ ผมไม่น่าคิดนะครับ หรือไม่น่าเชื่อจริงๆ ทุกคนครับ ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาถึงทางรถขนาดนี้เลยทุกคนครับ แล้วมีหมู่บ้านนะครับทุกคน ยังติดแม่น้ำเลยนะครับ ผมบอกเลยครับ อันนั้นคือน่าจะไม่เหลือเลยทุกคนครับ แต่อันนี้คือแบบเป็นหมู่บ้านไกล ไกลห่างแม่น้ำมากประมาณ 500 ถึง 600 เมตรนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ ไม่น่าเชื่อครับ อยู่บ้านผมนะครับ ว่ามันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ นี่เลยครับ เพื่อนเขาก็ขึ้นกับรถนะครับ เป็นคนในหมู่บ้านนะครับ ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อขับรถถ่ายคลิปชมวิวไปนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ เป็นทะเลสาบแล้วทุกคนครับ อันที่เป็นบ้านเล็กๆ อยู่ข้างทางแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นฮั้นเหล้านะครับ ก็คือแบบที่เก็บข้าวนะครับ ชาวบ้านที่เก็บข้าวนามาแล้วเขาก็เอามาไว้แบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีหายนะครับ ก็ป้องกันนะครับ หนูก็เข้ากินไม่ได้นะครับ ทางเข้าก็คือมีแค่ทางเดียวนะครับ ประชาชนทางบ้านผมอยู่ฝั่งทางซำเตอนะครับ เขาก็จะนิยมเก็บเอาไว้แบบนี้นะครับทุกคนครับ นี่เลยครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะมาเจออยู่ในหมู่บ้านของตัวเองเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับ โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านหลังที่ 2 ของผมนะครับทุกคนครับ ตอนยังน้อยผมก็เกิดอยู่ตรงนี้เลยครับ โอ้โห ทุกคนครับ บ่น่าเชื่อนะครับ ตอนที่ผมเพิ่งกลับบ้านไปนะครับ ผมก็ไปนะครับ อยู่ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ หมู่บ้านนี้สูงมากนะครับ แต่สูงเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่นะครับ น้ำมันแรงมากทุกคนครับ เดี๋ยวทุกคนจะพามาดูตรงนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อทุกคนครับ นี่เลยครับ อยู่แถวนี้มันเป็นหมู่บ้านใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็หลายหลังคาเรือนทุกคนครับ ประมาณเกือบ 200 หลังคาเรือนนะครับ คือแบบมันจมไปแบบเกือบหมดเลยทุกคนครับ เห็นบ้านก็ยังคือแบบติดอยู่แต่ข้างทางนะครับ คือแบบยังมีบ้านนะครับ คือเป็นหมู่บ้านอยู่ลุ่มอยู่ข้างล่างเลย คือแบบเป็นแม่น้ำไปแล้วทุกคนครับ หรือว่าน้ำยกบ้านลอยหนีไปแล้วทุกคน มันเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ทุ่งนาเขานะครับ ผมบอกเลยว่าทุ่งนากว้าง ทุ่งนาใหญ่นะครับ นาข้าวกำลังสวย กำลังงามครับ ตอนนี้นะครับ มันแปรกำลังสวยอะทุกคนครับ โอ้โห คือแบบจมกับน้ำนะครับ พริบตาเลยทุกคนครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็คือแบบบ้านบางหลังนะครับ อยู่กลางทางนี่ก็คือจมเลยทุกคนครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็มีเด็กน้อยด้วยนะครับ ที่มาเดินเล่นตากฝนนะครับ เป็นเด็กบ้านนอกก็แบบนี้แหละครับทุกคนครับ ผมก็ยังไม่ได้ยินข่าวเรื่องข่าวราวอะไรนะครับ ว่ามีผู้สูญเสียชีวิตนะครับ หรือว่าผู้สูญหายนะครับทุกคนครับ ก็ยังบ่แน่ใจนะทุกคนครับ เพราะว่าเพื่อนเขาก็ยังไม่ได้บอกมานะครับ ว่ามันมีหรือเปล่านะ แต่ว่าคนที่เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่กลางทุ่งนานะครับ หรือว่าเป็นสนามของเขานะครับ ของเพิ่นนะครับ เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ใหญ่นะครับ งัวควายแบบนี้นะครับ คือไม่เหลือนะครับ คือไปกับน้ำไปหมดเลยทุกคนครับ อันนี้ก็คือเป็นสะพานน้ำซำนะทุกคนครับ เป็นสะพานใหญ่ๆ นะครับ หรือเป็นขัวน้ำซำทุกคนครับ ก็คือแบบมันเกือบติดเลยนะครับ ขัวนี้ก็คือสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าจะยกข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ยาวประมาณ 3-4 เมตรนะครับ 300-400 เมตรทุกคนครับ ที่ว่ามันก็ยาวอยู่ครับ แต่ว่าแล้วก็สูงด้วยนะครับ ประมาณความสูงนี้ประมาณ 100 นะครับ 100 กว่าเมตรนะครับทุกคนครับ แต่ก็ดูทุกคนครับ จมนะครับ พริบกับตาทุกคนครับ แม่น้ำอยู่ข้างนอกนะครับ โอ้โห นี่คือแบบเราที่เห็นนี่คือเป็นแม่น้ำทั้งหมดเลยทุกคนครับ หรือเป็นทะเลสาบแล้วอะทุกคน สองฝั่งข้างทางนะครับ เดี๋ยวสองฝั่งขวานี่ก็ฝั่งนู้นก็มีบ้านคนอีกนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห ขัวสูงๆ 100 กว่าเมตรอะทุกคนครับ แต่น้ำเกือบท่วมเฉยเลย ป๊าโธ่ บ้านคนนี้อยู่สูงนะครับ เป็นบ้านชนบทอยู่ประเทศลาวนะครับ หรือว่าอยู่ทางบ้านของน้องบ่าวนะครับ เป็นชนบทนะครับ แต่ก็น้ำท่วมขนาดนี้เลยทุกคนครับ ขนาดอยู่ในภูเขานะทุกคนครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ พอมันมีเขื่อนนะครับ ที่เขาเพิ่งทำเขื่อนขึ้นมาทุกคนครับ ก็เลยแบบเหมือนกักขังน้ำไปเยอะมากเลยนะครับ เขาเลยปล่อยอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ อยู่ทางบ้านผมนะครับ อยู่ภาคเหนือของลาวนะครับ หรือว่าปีนี้มันพายุมันมาแรงด้วยทุกคนครับ โอ้โห นี่เลยครับ ก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ ว่ามันเปี่ยง ที่มันท่วมถึงบ้านเลยทุกคนครับ น้ำนองหนักเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ มันยังไม่เคยท่วมในทุ่งนาเลยทุกคนครับ แต่พอเข้ามาปีนี้ไม่น่าเชื่อทุกคนครับ ทุ่งนานะครับ ที่เรามองเห็นต้นไม้อะไรแบบนั้น คือมีเป็นทุ่งนาครับ มีเป็นที่คนชาวบ้านนี่แหละ อยู่แถวนี้แหละครับ ที่เขาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดใส่นะครับ ก็คือท่วมพริบกับตาทุกคนครับ แต่ไม่รู้ว่าไก่เป็ดนี่คือรอดหรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจครับทุกคนครับ เพราะเพื่อนเขาก็ไม่ได้บอกมา เพราะว่าไม่ได้ไปสังเกตขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่เขาไม่ได้บอกครับทุกคนครับ พี่เขาก็แค่ถ่ายคลิปดูแค่น้ำนองนะครับ หรือน้ำป่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแม่น้ำใหญ่นะครับ กว้างของแม่น้ำก็ประมาณ 200 เมตรได้ครับ บางที่ก็แคบนะครับ แต่ว่ามันไม่เคยขึ้นสูงแบบนี้ครับทุกคนครับ นี่ครับ บ้านนะครับ บ้านหลังนี้ยังไม่ไปครับทุกคนครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อทุกคนครับ ครับ บ้านบางบ้านนี่คืออยู่ติดริมน้ำนี่ผมบอกเลยครับ คือไปหมดแล้วทุกคนครับ เพราะว่าหลายหมู่บ้านนะครับ ที่มาอาศัยแม่น้ำนี้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ ไม่มีอะไรก็คือกลางวันหรือกลางคืนนะครับ ไปจับปูจับปลาอยู่กลางแม่น้ำเลยครับ มันก็เป็นแม่น้ำหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ปลาก็เยอะนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ที่ผมจะได้มาเห็นวันนี้ครับทุกคนครับ คือมันท่วมพริบกับตาเลยทุกคนครับ เกิดแต่น้อยจนโตขนาดนี้ครับ บ่เคยเห็นเลยทุกคนครับ นี่คือแบบหนักที่สุดนะครับ รอบหลายปีที่ผ่านมาทุกคนครับ หรือว่าปี 2025 นี่แหละครับ เดือน 7 นะครับ วันที่ 22 ทุกคนครับ โอ้โห หนักมากครับ อยู่ทางบ้านของผมนะครับ หรือว่าอยู่ทางบ้านแม่ของผมนี่เองทุกคนครับ หรือว่าญาติพี่น้องทางนี้ผมก็มีเยอะมากนะครับ ที่ผมกลับไปที่บ้านผมก็มาทางนี้นะครับ มาเที่ยวมาทำคลิปอะไรนะครับ โอ้โห สาวลาวทางนี้ก็งามนะครับ แล้วก็สวยด้วยทุกคนครับ แต่ช่วงนี้เขาปิดเทอมกันอยู่นะครับทุกคนครับ แต่บ่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ โอ้โห ก็ขอให้ทุกคนอยู่ทางบ้านผมนะครับ ขอให้เขาปลอดภัยแข็งแรงดีนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้นะครับว่าเขาจะอีหยังกินกับอีหยังนะครับ จะนอนอยู่จั่งใดนะครับ ก็น่าจะอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านนี่แหละครับ เพราะว่าบ้านแต่ละหลังนะครับ คือน้ำจมไปแล้วนะครับ บางบ้านก็คือน้ำยกไปแล้วนะครับ ไปกับน้ำเลยทุกคนครับ มันเป็นแนวนี้นะครับ โอ้โห เป็นบ้านนอกนะครับ ชนบทนะครับ บ่มีหยังจะกินอยู่แล้ว ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก เหลือเชื่อนะครับทุกคนครับ เกิดแต่น้อยจนโตขึ้นมา ผมดูแต่ช่อง 7 ช่อง 3 นะครับ ดูแต่ทีวีไทยนะครับ เคยเห็นแต่คนไทยที่เขาออกข่าวให้เบิ่งว่าน้ำท่วมอยู่ไทยนะครับ บ่น่าเชื่อว่าจะมาเจอกับประเทศตัวเอง หรือว่าทางหมู่บ้านของน้องนะครับ ว่าวันนี้จะได้เห็นบ้านตัวเองจมน้ำนะครับ หรือว่าบ้านไหลไปกับน้ำนะครับ ก็มีหลายหลังนะครับ ที่น้ำนี่คือยกไปเลยนะทุกคนครับ ยกบ้านไปแบบลอยๆ เลยทุกคน โอ้ คำว่าเป็นบ้านปูนที่ติดกับพื้นดินนี่ก็คือไม่ไปนะครับ ก็จะจมค้างอยู่นะครับ แต่ว่าบ้านไม้ที่งอยอยู่กับหน้าดินนี่คือแบบไปเลยทุกคนครับ ยกไปแบบลอยไปกับแม่น้ำเลยทุกคนครับ ไม่น่านะครับ คลิปนี้ก็เตือนภัยนะครับ ทางบ้านของน้องบ่าวนะครับ ที่ผู้ใดจะกลับบ้านนะครับ ก็ติดต่อเพื่อนฝูงเบิ่งก่อนเนาะ หรือว่าโทรหาพ่อหาน้องก่อนอยู่ทางบ้านว่าเป็นจั่งใดนะ ว่าเขามีอยู่มีกินบ่นะครับ บ่ให้เจอเหตุการณ์จั่งซี้นะครับ ว่าจะเอาตัวรอดได้บ่ หรือเฮ็ดจั่งใดนะครับ เพราะน้องบ่าวก็ยังบ่แน่ใจทุกคนครับ ว่าจะช่วยเขาได้จั่งใดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็หนึ่งก็อยู่ไกลเลยนะครับ แล้วสองก็เดินทางกลับบ้านไปนี่ก็บ่ได้แล้วทุกคนครับ เพราะทางรถมันก็ขาดนะครับทุกคนครับ ผมบอกเลยครับ เดินทางลำบากนะครับ อยู่ทางบ้านของน้องบ่าวนะครับ ผมเห็นเขาเฟซทางบ้านนะครับ เขาแชร์เฟซกันเยอะมากทุกคนครับ ทางรถก็ขาดนะครับ ดินก็ถล่มเต็มทางไปหมดเลยทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าปีนี้นี่โชคร้ายนะครับ ทางบ้านของผมนะครับ เพราะว่ายิ่งหนึ่งนะครับ เป็นหมู่บ้านบนดอยนะครับ หรือว่าอยู่ในภูเขาเนาะ ทางรถก็บ่มี ว่าเป็นทุ่งเพียงนะครับ สองมาดินนี่ก็ถล่มนะครับ เต็มทางหมดเลยทุกคนครับ ก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาจะมาแก้ไขจั่งใดนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ สู้ๆ ไปนำกันนะครับ พี่น้องชาวลาวบ้านเฮานะครับ หรือว่าเพื่อนบ้านบ้านเฮานะครับ หรือว่าทางซำเตอนะครับ อยู่แขวงหัวพันนะครับ สู้ๆ ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ โอ้โห เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ บ่น่าเชื่อนะครับ ขอบใจหลายๆ นะครับ อ้ายเพิ่นที่ส่งวิดีโอมาให้นะครับ